สวัสดีครับ สำหรับวันนี้เราก็จะมาทบทวน คำศัพท์เบื้องต้นอีกสักครั้งหนึ่งก่อนนะครับ เส้นสีแดงที่เห็นนี้นะครับก็คือแนวแกน x เส้นสีเขียวที่เห็นอยู่นี้คือแนวแกน y แล้วก็เส้นสีน้ำเงินที่เห็นอยู่นี้ก็คือแนวแกน z นะครับ ก่อนที่เราจะขึ้น เรื่องถัดไปนะครับ ก็ ขอเพิ่มเติมคำศัพท์อีกสักเล็กน้อยนะฮะ นั่นก็คือคำศัพท์ที่เกี่ยวกับ คำว่าเส้นและก็พื้นผิวนะครับ แล้วก็รูปทรงด้วย ก่อนอื่นนะครับเราใช้เครื่องมือลายนะครับ เพื่อลากเส้นนะครับ ตามแนวแกน y ลากมาแล้วแกน x นะฮะ ก็ลากไปบรรจบกันนะครับ เมื่อเส้นลากมาบรรจบกันเป็นพื้นที่ปิดก็จะเกิด ลักษณะนี้ครับ สีเทาๆนี้เรียกว่าพื้นผิวนั่นเอง นะ เมื่อเราดึงพื้นผิวขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็จะเรียก ลักษณะนี้ว่ารูปทรงนะครับ ถ้าหากเราลบ พื้นที่ผิวออกไป สังเกตเห็นว่าก็จะหาย ลบเส้นออกพื้นที่ผิวก็จะหายไปนะฮะ อันนี้ ก็เป็นคำศัพท์เบื้องต้นนะครับ หากต้องการจะ ให้พื้นที่ผิวกลับมานะครับ ก็ ให้ลากเส้นให้เกิด พื้นที่ปิดอีกครั้งหนึ่ง นะครับ นี่ก็เป็นคำศัพท์ ที่ควรจะทราบเพื่อว่า เราจะได้ ทำงาน กราฟิก 3 มิติ อย่างง่ายดายนะครับ สำหรับวันนี้เราก็จะมา ลองทดลองสร้างบ้านนะครับในครั้งที่แล้ว นะครับ เราสร้างบ้านอย่างง่ายไป สำหรับวันนี้เราก็จะมาสร้างบ้าน ที่ดูแล้ว สวยงามมากขึ้นนะครับ ก่อนอื่นก็ ลาก ใช้เครื่องมือสี่เหลี่ยมนะครับ rectangle นั้น วาดพื้นที่ผิว สี่เหลี่ยมขึ้นมา ใช้เครื่องมือ push and pull นะครับ ดึงให้ลักษณะของ รูปทรง สี่เหลี่ยม ใช้ดินสอ ชี้บริเวณ เส้นนะครับ สังเกตว่าถ้าเราชี้ที่เส้นนี้จะมีคำว่า on edge อยู่นั่นก็คือชี้ที่เส้น แต่ถ้าเกิดต้องการจะให้ อยู่ที่จุดกึ่งกลางนะครับ ก็ขยับดินสอนะครับ จนไปพบคำว่า mid point นะ อันนั้นก็คือจุดกึ่งกลางนะครับ จากนั้นเราลากเส้นตามแนวแกน x นะครับ สังเกตว่าเส้นจะเป็นสีแดง ถ้าไม่ใช่แกน x ก็เส้นก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะครับ ถ้าเราเลิกลากตามแกน x ไปเรื่อยๆ ก็จะไปบรรจบกับ mid point อีกด้านหนึ่งนะครับ จุดกึ่งกลางอีกด้านหนึ่งนั่นเอง ใช้เครื่องมือ move นะครับ ไปชี้ที่เส้นแล้วก็ยกขึ้นมาให้เป็นลักษณะของหลังคา สังเกตเส้นประนะครับ ตอนนี้ยังไม่ขนานกับแนวแกน Z นะครับ ยังเป็นเส้นประสีดำอยู่ ถ้าหากต้องการให้ขนานกับแนวแกน Z นั้นก็ต้องปรับ เส้นประให้เป็นแนว สีน้ำเงินครับ พอประมาณนะครับ ก็จะได้บ้านแล้วอย่างง่ายๆ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ เราก็จะมาเพิ่ม ลักษณะของชายคาบ้านนะครับเราก็วาดหน้าจั่วครับ หน้าจั่วมานะครับ พอประมาณ อีกด้านหนึ่งก็เช่นกัน ครับ เราดันด้านข้างเข้าไปนะครับ เพื่อว่า จะให้เกิดลักษณะของชายคาบ้าน อันนี้ก็ได้บ้าน ที่มีลักษณะ มีชายคามากขึ้น เติมเสาสักนิดนึงนะครับ ใช้เครื่องมือ move นะครับไปชี้ที่บริเวณพื้นผิวนะครับ กดปุ่ม Ctrl ค้างไว้นะ มีเครื่องหมายบวกลาก นะครับ มา ขนานแนวแกน Z นะครับ เป็นเส้นสีเขียว ใช้เครื่องมือ push and pull นะครับ ดึงขึ้นมาให้เกิดเป็นลักษณะของเสา ถ้าต้องการให้พื้นผิวของ เสาเสมอกับบ้านนะครับ ก็มาชี้ที่พื้นบ้านนะครับแบบนี้นะครับ ขึ้นคำว่า on face นะครับ ก็ จะทำให้เสานั้นมีขนาด ความสูงเท่ากับพื้นบ้านนะครับ เราไปเทียบจุดอ้างอิงนั่นเอง นะ หลังจากนั้นนะครับก็ สร้างประตูครับ ใช้เครื่องมือสี่เหลี่ยม สร้างประตูขึ้นมานะครับ ใช้เครื่องมือ offset เพื่อสร้าง ขอบวงกบของประตู สร้างลูกบิดนะ สร้างหน้าต่างด้านข้างนะครับเหมือนกันนะใช้เครื่องมือ แล้วกด Ctrl ค้างไว้นะครับลากหน้าต่างมาขนานแนวแกน x นะครับสังเกตเส้นประสีแดง ใช้เครื่องมือ offset ครับใกล้จะเป็นบ้านแล้ว จากนั้นก็ ลงสีนะครับโดย Paint Bucket จะปรากฏหน้าต่างนี้เราก็เลือก ชนิดของสีนะครับในที่นี้จะลงสีหลังคาก่อนเลือกที่ roofing นะครับเลือกรูปแบบของหลังคานะครับ เลือกได้แล้วก็เทสีลงไปเลยครับ ครับ สีของตัวบ้านนะ ในที่นี้ก็ อยากจะได้บ้านลักษณะของ กระเบื้องนะครับ เราก็ ใส่สีกระเบื้องลงไปเลย ที่หน้าเสา ใส่ครบทุกด้านนะครับ เดี๋ยวบ้านเราก็จะสวย โอเคนะครับที่วงกบหน้าต่างประตูเราก็ ลักษณะของไม้นะครับบูทนะ ที่วงกบไป ครับประตูนะคนละสี หน้าต่างเนี่ยเราจะใช้กระจกก็เป็นสี translucent นะครับ เป็นกระจก สังเกตว่ากระจกก็จะใสนะมองเห็นได้นะครับ โอเค ต่อมาเรามาลากว่าลูกบิดนะครับประตู ใช้เครื่องมือ push and pull ดึงออกมานะครับ ปรับสีลูกบิดให้ลักษณะของเหล็กนะครับไปที่ metal สีเหล็ก เที่ยวนี้เราก็สามารถจะได้บ้านที่ มีความ สวยงามมากขึ้นกว่าคลิปแรกแล้วนะครับ เพื่อ เพิ่มความน่าสนใจนะอาจจะเพิ่ม component เข้าไปนะครับโดยไปที่ เครื่องมือ เมนู Windows นะครับแล้วก็เลือกที่ Component นะ เราก็เลือก ของตกแต่งนะครับ Component เอารถ ตกแต่งสักคันหนึ่งนะครับ จอดหน้าบ้าน นะครับหรือว่า เอาต้นไม้นะครับ สักต้นหนึ่ง ไว้กลางบ้านครับ เราก็ได้บ้านที่สวยงามแล้วนะครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็คือการบันทึกนะครับไปที่แฟ้มนะครับเลือกเซฟ หลังจากนั้นก็ เลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการจะจัดเก็บนะครับ ตั้งชื่อแล้วก็คลิกที่ปุ่มเซฟ ครับ เมื่อตั้งชื่อเซฟเรียบร้อยแล้วก็เสร็จสมบูรณ์ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ